สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไป สวัสดีพี่น้องปองไปทักทาย FC อันเป็นที่รักและคิดถึงสุภสุขคนเด้อ คลิปนี้เฮ็ดหยังน้อวะติ คลิปนี้ยายบลมา ติดราคากระถางพี่น้อง ติดราคากระถางเพื่อเฮาบ่อยู่เพื่อ มีคนมาถามเมื่อเช้าก็ได้ขายอยู่ ขายกระถางขาย ดินขายต้นไม้ ติดราคาไว้ มาก็สิได้เลือกเบิ่งหยิบเบิ่งโหลดหั่นนะ ยังดินมาหั่นนี่ไปใส่ราคาดินนี่เฮาขาย ถ้าเพิ่นเอาถุงหนึ่งสองถุงจังซี่เฮาก็ขาย โอ้นั่นตายเฮ็ดน้ำเหียพี่น้องเอ้ย เฮาก็ขายถุงละ15 บาท ถ้าเพิ่นเอา เป็นร้อยเฮาก็ขาย7 ถุงร้อยพี่น้องดินน่ะ ดินปลูกต้นไม้อะดินผสมเสร็จนะ ดินครบสูตร กระถางนี่เขาก็มีหลายไส้ ไส้น้อยไส้ใหญ่ ไส้น้อยก็ราคาหนึ่งอีกไส้ใหญ่ก็อีกราคาหนึ่งอีกสินะพี่น้อง ก็ประมาณนั้น ดินก็มีหลายสูตร แต่เขาก็ขายในราคาเดียวกันสูตรใดก็ราคาเดียวกัน อันนี้ต้นไม้ ก็เดี๋ยวแต่พันธุ์ไม้ ต้นน้อยต้นใหญ่ราคาพอๆกันพี่น้อง เขาก็จะว่างๆก็จะ ติดราคาไว้นั่นล่ะ ทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บ่เข้าใจยายบลดอกว่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดไปเฮ็ดหยัง ในเมื่อมี พ่อใหญ่เลี้ยงพ่อใหญ่ support อยู่ ก็ถามเฮาล่ะพี่น้องว่าเฮา เฮ็ดไปเพื่อหยัง ก็เฮ็ดเพื่อคนทางหลังนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อพ่อเพื่อแม่เฮานี่ล่ะ เพื่อคนรอบข้างเฮานี่ล่ะ โอ้ยกล้องก็บ่โฟกัส อันนี้อีกราคาหนึ่งเลยพี่น้อง มันหลายใส่ มื้อเช้ายายบลเอาน้ำฉีด <laughs> มันจีบฝุ่นแล้วเอาน้ำฉีดมันก็เลยติดมันก็เลยเป็นแบบนี้ กับราคาบ่เท่ากันนั่นพี่น้องว่า สั้นไว้ สั้นไฟไว้ แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ว่าพายุสิเข้าก็คือยัง คือแดดแท้ ตอนแลงๆมาบ่ายๆมาคือแดด ยามมื้อคืนลมแฮงแฮง อิชิ พี่น้อง แมวอิจิยายบลไปใส่กับไปน้ำได้นี่เฟียเฟีย เดี๋ยวนี้อิชิจะเป็นแมวที่ขี้อ้อนแล้ว เป็นแมวที่ขี้อ้อนแล้วอิชิอ่ะ ใส่นี่อันนี้พี่น้อง ใส่นี่แล้วก็ เป็นถาดหลุมนี่ก็มีนะคะถาดหลุมเขาก็มี อยู่เฮ็ดงอกๆแงกๆอยู่สิล่ะพี่น้องเอ้ยยายบล บ่ได้นอนเว้นดอกถามว่าได้นอนเว้นบ่บ่ได้นอนเว้นจักเทื่อ พี่น้องปองปายเอ้ยบ่ได้นอนเว้นจักเทื่อ คุณศาสตร์ก็มีให้นอนแต่ว่า บ่ได้นอนดอกอยู่เถียงนาน้อยนี่ล่ะนี่ ตอนช่วงบ่ายๆแดดมันก็จะส่อง แดงๆมันดอกไม้นี่พี่น้องดอกชนชม ฟังนี่ก็แม่นนั่งเบิ่งต้นไม้ต้นไรนี่ล่ะ เจริญหูเจริญตาไปพี่น้องว่า เบิ่งอุปกรณ์ของเล่น ไม้เป่า นอนหลับแล้ว เขียวอยากเล่นโทรศัพท์ อยากเบิ่งการ์ตูน ยายให้แล้วก็เลยนอนแล้ว เบิ่งแล้วนอนหลับแล้ว อันนี้ก็จะไปละเท่าใดนี่ โอ้ยเนาะพี่น้องฟองฝ่ายพี่น้องฟองโกกซื้อมาก็มาคำนวณเบิ่งนั่นแหละ คำนวณเบิ่งแล้วว่าเขาจะขายใบจักบาทจังสินะ แม่ค้าเนาะอาจจะมีราคามี ใบละ5 บาทพี่น้อง ขายจักใบแล้วจังสิได้เงินร้อย <laughs> คิดว่า เอ้ยเนาะ น้อยกำลังเลิกโรงเรียน ลูกหลานไปไสเบิดบัดนี้ลูกหลานหนีเบิดแล้วเด้พี่น้อง หลานสาวไอ้น้องเมย์เนี่ยที่มันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำที่มัน เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเลี้ยงน้องเลี้ยงหลานนั่นมันก็ ปิดเทอมแล้วไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดงานแล้วพอได้เงินค่าเทอมพอได้เงิน ซื้อของใช้ส่วนตัวเขาหั่นละอยากได้โทรศัพท์อยากได้หยังเขาก็ไปหาเอา พอได้ค่านั่นค่านี่ไปว่าซั่นให้หนูไปโลดว่าซั่น สงกรานต์แล้วปิดเปิดเทอมหนูก็มาดอกว่าซั่น เลยเอาไปก็ไปซะละอย่าบ่นว่า ไปไผอยากไปทางไหนก็ไปก็ว่าซั่นละ จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้อง ยังราคาดินราคาต้นไม้อีกเด้พี่น้องมาคันได้ไปเฮ็ดใส่ ค่อยๆเฮ็ดไปล่ะยายบลเมื่อย แต่ละมื้อก็จักสิเฮ็ดอีหยังแหน่ มื้อนี้กินข้าวกับอัน แกงหน่อไม้เด้บ่ได้ ถ่ายบ่ได้คุยตอนกินข้าวดอกพี่น้อง ยายบล ยาก จักได้ยินกันบ่ดอกว่านี่ก็ได้เว้า ผู้ลางคนก็ว่ายายบล เว้าเสียงค่อยโพด เว้าเรื่องปัญหาหลายก็ มีดราม่ามีบูลลี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เข้าใจนำเฮาดอก ว่าเป็นหยังจังค่อยมีแต่ปัญหา ตั้งแต่พาเฮ็ดคลิปมามีแต่ปัญหาพะนะ บางเม่นก็ว่าให้ยายบลเนาะ ตั้งแต่พัดเห็นเจ้าเฮ็ดคลิปมา มีแต่ปัญหาบ่จบบ่สิ้นแท้ยายว่าซั่น มันก็บ่ได้มีทุกคลิปเด้ล่ะปัญหา คลิปยายบลอยู่ดีกินดีก็มี คลิปยายบลอยู่ดีกินดีคลิปยายบลไปเที่ยวคลิปยายบลล่าเริง ก็มี มีความสุขก็มี ก็บ่ได้แม่นว่ามีตั้งแต่คลิป มีปัญหาตลอดดอกแต่ว่าเพิ่นก็เว้าคือ ตั้งแต่พัดเฮ็ดคลิปมา เห็นแต่เจ้ามีแต่ปัญหาพะนะว่าให้ยายบลแม่พี่น้องผู้ลางคนก็ว่าจะแม่นว่าคักว่าแน่ เจ้าบ่มีปัญหาก็แล้วไปเถาะ ยายบลก็ได้สร้างภาพเนาะ บ่ได้ว่าทุกข์ยากลำบากปานใดมีปัญหาปานใดก็โอ้ยสร้างภาพปั้น หน้าปั้นจิ้มปั้นเจอทุกข์ปานใดก็ว่าเจ้าของมีเขาเจ้า บ่รู้นำเนาะ ยายบลเพิ่นบ่เป็นจั่งซั้นยายบลเป็นคนตรงบัดนี้มีหยังก็เว้าออกไป ยายบลเชื่อว่าทุกครอบครัวจะมีปัญหาล่ะพี่น้องก็มีปัญหานำกันแทบจะทุกครอบครัวแหละ เพียงแต่ว่าเขาบ่ได้อยู่ในที่แจ้งและเขาไม่ได้อยู่ในสื่อไม่ได้อยู่ในโซเชียล เขาก็เลยบ่ได้มาเว้าเขาก็เลยบ่ได้มาระบายออกโซเชียลคือยายบล แต่ว่ายายบลเป็นคน อยู่ใน โซเชียลเป็นบุคคลสาธารณะเปิดช่อง มันก็เลย เห็น มีคนหูจักว่าเฮามีปัญหาจังสั่นจังสี่ประมาณนี้นะยายบลว่า จริงๆแล้วนะทุกคนก็จะอาจจะมีปัญหาเหมือนกันทุกคนแหละแม่นบ่ มีปัญหาเหมือนกันทุกคนแหละแต่ว่าหันเพิ่นหัน บ่ได้มาเว้าออกสื่อคือยายบลซื่อๆยายบลว่า ผู้บ่มีปัญหาก็ดีไปก็เลี้ยวไป ก็อย่าซ้ำเติมกันเถาะแม่นบ่พี่น้อง ก็อย่าซ้ำเติม กันหลายผู้บ่มี ก็ดีแล้ว ก็ดีใจนำเพิ่นผู้เพิ่นครอบครัวสมบูรณ์แบบ แต่ยายบลว่ามันบ่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบไป ซะทุกเรื่องดอก ถือว่าพี่น้องว่าใบละ5 บาทตรงนี้ ใบละ5 บาท ใบละ5 บาทค่ะกระถาง พลาสติก ใบใหญ่อันนี้ใบใหญ่สุดก็25 บาทเอง บักย้อยบักอีกเลยพี่น้อง ถาดหลุม ถุง ก็มีเป็นเบอร์เป็นใส่ ออบถุงมันมีเบอร์ใดแน่นี่ออบ ถุงดำเนี่ย ถุงเพาะก็มีได้พี่น้อง มีเบอร์ทุกอย่างอะไร ถุงเพาะเราก็มี เขียนราคาติด เอาซ้ำนั่นล่ะพี่น้องยายบลสิจัดอันนี้ไปใส่สั้นใส่หยังให้มันเรียบร้อยก่อนเด้อ มานั่งเว้านั่งจาเฮ็ดงานไปคุยไปซื่อๆดอก จะเสียดหยังละแต่ละมือเนาะงองๆแงกๆอยู่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้ให้กำลังใจผู้ติดตามชีวิตบ้านๆของยายบล คนโคราชพี่น้องเอ้ยปัญหามีไว้แก้เพิ่นว่าเอ้าจังไดก็สิสู้ละสู้ไป